ก็วันนี้นะครับจะมาแจกโค้ดนี้นะสามารถใช้ได้ยกเซิร์ฟนะครับ ก็กดใช้งานรหัสได้เลยนะครับนะแล้วก็กดตกลงไปนะครับ มันก็จะขึ้นว่าแสดงความยินดีนะครับ
But you gotta be there for me too.
โอเคนะครับผมก็ขอกล่าวคำว่ากราบสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชม ทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับ เข้าสู่เบส เอ็กซ์ ทู เนาะก็ไม่ใช่เบส เอ็กซ์ ทู วันนี้มาเจอกับเบสคุงนะครับ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยพี่จะมาแจกโค้ด Free Fire นะครับ ย้ำว่าวันนี้นะครับมีการแจกโค้ด Free Fire เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะ เป็นโค้ด Free Fire skin ลูกซองม่วงนะครับ เป็นลูกซองที่สามารถใส่ได้ยกเซิร์ฟนั่นคือลูกซองอันนี้นะครับที่สามารถใส่ได้ยกเซิร์ฟนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากให้พี่แจกลูกซองอันนี้นะครับ ก็กติกาของพี่นะครับมีอยู่ว่านะครับ หนึ่งนะครับให้ทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับ กดไลค์คลิปนี้ถึง สองร้อยไลค์แล้วก็กดติดตามช่องพี่ให้ครบ ให้ครบ หกพัน subscribe นะครับ ก็สำหรับใครที่กดติดตามแล้วนะครับคอมเมนต์ ยู ไอ ดี มาให้พี่ด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่ทำตามกติกาพี่แล้วนะครับ ก็คอมเมนต์ ยู ไอ ดี มาให้พี่นะครับ ก็สำหรับใครที่ไม่คอมเมนต์แล้วนะ ก็ไม่คอมเมนต์เนี่ยพี่ก็จะไม่แจกนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมีแจกของภายในเกมมากมาย แล้ววันนี้มีแจกเพชรนะครับ ไปเล่นกิจกรรมนะครับ แล้วก็วันนี้มีโค้ดทั้งหมดหลายโค้ดเลย ก็สำหรับใครที่อยากได้บัตร Garena นะครับ วันนี้ก็มีแจกเพชรแจกบัตร Garena นะครับ ก็สำหรับใครที่อยากจะได้นะครับหนึ่งนะครับกติกาของพี่นะครับหนึ่งคือกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งช่องนี้นะครับ <coughs> อ่าโอเค เน็ตตอนนี้เน็ตช้ามากเลยทุกคนเนาะก็เดี๋ยวผมพูดไปแล้วกันเนาะก็สำหรับคลิปนี้นะ <coughs> ใครที่อยากได้อะไรคอมเมนต์มาเลยนะครับ คลิปนี้ก็ วิวของพี่อะคือตกมากๆเลยครับ ทุกคน แบบวิวของพี่ตกแบบตกสุดๆเลย พี่แบบไม่รู้เป็นอะไรเพราะอะไร ก็สำหรับใครที่อยากได้นะครับคอมเมนต์มาเลย เดี๋ยวผมจะเติมเพชรให้เลยนะครับ ผมแจกเพชรทุกคลิปนะครับ แล้วก็มีแจกหลายอย่างภายในเกมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแจกของแจกพวกนี้นะครับ ก็สำหรับใครที่อยากให้พี่แจกอย่างนี้อีกนะครับ ทุกคนให้ทุกพี่เนี่ย ก็กดติดตามช่องพี่กดไลค์คลิปนี้กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะครับ ก็ใครที่อยากได้ก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์แค่นี้แหละได้แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ